การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเสนอระบบผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยตอน โรงไฟฟ้าพลังน้ำ ทุกวันนี้น้ำดื่มเย็นๆกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับใครหลายๆคนแต่ไฟฟ้าที่ส่งมาถึงเครื่องทำน้ำเย็นที่บ้านของเราล่ะมาจากที่ไหนและนี่คือระบบการทำงานของโรงไฟฟ้าพลังน้ำ โรงไฟฟ้าพลังน้ำมีหลักการทำงานคือใช้แรงดันของน้ำจากเขื่อนและอ่างเก็บน้ำซึ่งอยู่ในระดับสูงกว่าโรงไฟฟ้าไปหมุนกังหันน้ำซึ่งมีแกนต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ผลิตไฟฟ้าตลอดเวลาที่มีการเปิดน้ำให้ไหลผ่านจึงได้กระแสไฟฟ้าเพื่อส่งออกไปใช้งาน ซึ่งโรงไฟฟ้าในยุคแรกๆของประเทศไทยจะเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำมีมากถึง ยี่สิบสาม แห่งในประเทศไทยที่มีชื่อเสียงได้แก่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิเขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงไฟฟ้าพลังน้ำนั้นมีข้อดีและข้อจำกัดอย่างไรข้อดีคือเป็นแหล่งพลังงานสะอาดไม่มีต้นทุนค่าเชื้อเพลิงเป็นแหล่งชลประทานและแหล่งท่องเที่ยวข้อจำกัดคือใช้พื้นที่ในการก่อสร้างมากพื้นที่ก่อสร้างต้องมีลักษณะเฉพาะการผลิตไฟฟ้าขึ้นอยู่กับความจำเป็นในการระบายน้ำเพื่อการชลประทาน ในขณะที่ความต้องการไฟฟ้ามีมากขึ้นเรายังคงต้องมุ่งมั่นพัฒนาระบบผลิตไฟฟ้าต่อไปอย่างยั่งยืน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย